มาเสร็จแล้ว
กินลาบปลานั่นละ
มาพี่น้องมื้อนี้มาอั่น
ก็ได้เบิดง่ายไปเลย
จะไปเฮ็ดจะไปเฮ็ดมันนี่ช็อตตาห่วย
พบ กับ
เบิดดึก
แล้วมันช็อตไม่ถอดเข็มแข็งแม่ง
ช่องยายคำพูเบ้าหินลูกอีกค่ะ
นี่หมอประเทศนี่มือเจ้าไปแล้ว
ไปยายตุ มากินข้าวบ้านอีหละ
จ้ามากินข้าวพี่น้อง
ลาบปลาจ้า ลาบปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง ลาบปลาแซ่บหลายมาบนสุคนป่ะ อบต ในร้านก็มา ว่าดีก็มาค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย อร่อยมากไหมคะ อร่อยมากไหมคะ
เนี่ยมันกินหลายคนเลยผู้เดียวเลยจำเลยจำอีกเลย
มาก ลาบปลาจ้า
เออแม่ซื้อขนมแม่ซื้อขนมมาให้
มื้อนี้ รวมญาตินี่กินลาบปลา เจ๊กวางเอาแกงปลานี่ ดีไหม
อ่า
แกงปลาเค็งพี่น้อง
แกงปลาเค็งใส่บักปักบักแบงไหม
โอ้ยบอกว่ามันตาย
แซ่บแซ่บ
โคตรเบิดได้
ฮะ
ตายแล้วไม่ดี
อิ่มหมดแล้วพี่น้อง
อ้าวยายตัว เจ้าคือบ่อัดของเขาผัวเจ้าไอ้รักหนีเด้จักหน่อย
โอ้ยปุ่น
<laughs> อ้าว ก็บ่ห่วงจักหน่อยแน่เนาะ
บ่ได้คิดว่าสิลักหนีเนาะไปก็หลงทางแล้ว
มาห่วงหรอก
โอ้ยยายตัวก็ได้
ลงไปใส่หรอพ่อ
ถึงแล้วไปบ่ถึงทางแล้ว
ดูเอาฟาร์มเขามาไว้
จำทางบ่ได้บ่ค่อย
เอาว่า
เอาไม่รัดมาไว้
ว่าบ่นั่นเนาะว่าอยากไหนนี้เนาะ กินบอกเขาครับ